สุขภาพของท่านยังแข็งแรง เห็นไหมผ่านภูเขาลูกที่หนึ่งมาได้ก็จะเจอป้ายแบบนี้นะคะ แสดงว่าร่างกายของเรายังดีอยู่ฟิตอยู่เราก็จะไปเขาลูกที่สองกันต่อ ความจริงไม่ใช่หรอกแม่งปลอบใจ ถ้าจะมาปีนภูเขาขนตาห้ามติดมา จ้ะ กูไปละ พอเราเดินไปเราก็จะมองเห็นเรือข้างล่าง เนี่ย แล้วก็จะบอกกับตัวเองว่าคิดอะไรอยู่ ทำไมไม่ขึ้นเรือ
แล้วเซ็ตผมร้านไหนล่ะ เคยไปไหนอีกนะ
ทำนาคาแต่คิดว่า กูตายค่ะตรงนี้ก่อนน่าจะไม่ได้ไป เข้ามา เข้าใจแล้วคำว่าจะขาดใจเป็นยังไง
หัวใจเต้นแบบว่า อยากให้ฟังเสียงมากอะ
ที่บอกว่าไม่เหนื่อยอะ คิดใหม่ สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ถ้ำพญานครนะคะใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณสามชั่วโมงตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงนิดๆนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยดูซิว่าจะเป็นยังไงบรรยากาศวันนี้ไปกันทั้งหมดวันนี้พี่นิวไม่มาสามคนนะคะ โชเฟอร์คนนี้เอง <laughs> ก่อนแน่นๆนะจ๊ะน้องๆโอเค เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าเราจะไปถึงกันกี่โมงนะคะแพลนเอาไว้ว่าน่าจะถึงกันประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งแต่ว่าแสงอ่ะสวยประมาณสิบโมงถึงเที่ยง
โอ้โห
เออเราต้องวิ่งนะถึงอ่ะ
โอเค
โอเค
ไป ไปกันเลย
ไป
ถ้ำพญานครที่เราจะไปกันนะคะ ตั้งอยู่บ้านบางปู อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เป็นถ้ำขนาดใหญ่บนเพดานถ้ำมีปล่องให้แสงสว่างลอดเข้ามาได้ จุดเด่นของถ้ำนี้คือ พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ค่ะ เป็นพระพาที่สร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ห้า แถมที่นี่ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันอีกด้วย ใครก็ตามที่มาที่นี่ต่างก็ต้องร้องว้าวกันทุกคน บอกได้เลยว่ามีทั้งกลิ่นอายความเป็นประวัติศาสตร์ ความสวยงามตามธรรมชาติ และอากาศที่บริสุทธิ์ ทุกคนจะเข้าใจเลยว่าการสูดอากาศเต็มปอดมันเป็นอย่างไร อยากรู้ต้องดูคลิปนี้กันเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็ถึง ทางเข้าแล้วนะคะถ้ำพญานครอีกประมาณหนึ่งกิโลก็ถึงแล้วตื่นเต้นมากเลยไม่เคยมา
ไม่อะไรนะ
ไม่เคยมา
แล้ว
แต่ละที่ที่ไปไม่เคยไปเลย
อย่างเช่นบาร์โฮส
อืมใช่เหมือนบาร์โฮสก็ไม่เคยไปเดี๋ยวรอบหน้าจะลองไปอีกทีนึงยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะยังไม่ชัดเจน
คันละยี่สิบใช่ไหมคะ
เท่าไหร่คะ คนละเหรอ
คันละหรือคนละ
อ๋อคันละ
อันนี้ตอนที่เราเข้ามานะคะเราก็มีค่าเข้ายี่สิบบาทนี้เขาจะคิดเป็นคันนะคะไม่ใช่คนเนาะโอเค
ตื่นเต้นมากเลยนะคะตอนนี้
ตื่นเต้นจ้าพี่เก๋
หัวปวดมากเลยตอนนี้
ตื่นเต้นมากไหมคะ มากค่ะ
ผู้ใหญ่สามค่ะ
เรือสามคนไทยหรือต่างชาติครับ
คนไทยสองพม่าหนึ่ง <laughs> ไทยสามค่ะ
ตรงนี้ร้อยยี่สิบครับไปเรือหรือเดินครับ
ครับผมเดินค่ะ
เดินสองกิโลนะครับใช้เวลาชั่วโมงครึ่งถึงถ้ำ
ค่ะ แล้วถ้าขากลับอะคะ
ถ้าขากลับกลับเรือก็ติดต่อด้านในนะครับ
โอเคได้ค่ะ
ค่าเรือสองร้อยบาท
ได้ค่ะ
เดินไกลนะร้อนเหนื่อยนะลูกนะ
หนูมาสามรอบแล้วไม่เป็นไร
ถ้าสามรอบยังไม่เข็ดก็ไปที่ลูก
ได้อยู่ อันนี้เขาไม่เคยมาเราต้องเอาเขามาให้ลองดูก่อนไงลุงว่ามันขนาดไหน
สามรอบก็ยังไม่เข็ดนะ
อันนี้เขาน่าจะได้รอบเดียว ไป let's go ตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามเขาลูกที่หนึ่งก่อนนะคะ พี่เขาบอกว่าใช้อ่ามันประมาณสองกิโลนะแต่ความจริงอ่ะข้ามเขาลูกแรกมันไม่ถึงสองกิโลนะคะอืมอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครอยากเห็นคือข้ามเขาลูกแรกอย่างเงี้ยมันก็ดีคือเราจะเห็นบรรยากาศเห็นวิวมันสวย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินลงจากยอดเขาลูกที่หนึ่งแล้วนะคะ เห็นปะพอเราเดินไปเราก็จะมองเห็นเรือข้างล่าง เนี่ย แล้วก็จะบอกกับตัวเองว่าคิดอะไรอยู่ ทำไมไม่ขึ้นเรือ อันนี้นั่งพักรอบที่เจ็ดร้อย ตอนนี้เราก็ ลงเขาแล้วนะโหยเป็นช่วงเวลาที่ดีใจมากเลยนะคะ สุขภาพของท่านยังแข็งแรง เห็นไหมผ่านภูเขาลูกที่หนึ่งมาได้ก็จะเจอป้ายแบบนี้นะคะ แสดงว่าร่างกายของเรายังดีอยู่ฟิตอยู่เราก็จะไปเขาลูกที่สองกันต่อ ความจริงไม่ใช่หรอกแม่งปลอบใจ ปะเห็นเขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปถึงแล้ว พอเราเห็นปุ๊บทุกอย่างที่เราเหนื่อยอ่ะ พอไปถึงปุ๊บ
ก็
เราจะหายเหนื่อยเลย ด้วยความที่แบบมันสวยจะเล่นมุกก็ได้เออขอ
อ๋อ นึกว่าจะเหนื่อยกว่าเดิม
ขอที
<laughs> ไปเราไปเดินกันต่อ
ขอให้
นี่นะคะก็จะเป็นทางขึ้น
ท่านมีโรคประจำนะท่านที่มีโรคประจำตัว โปรดพิจารณาก่อนขึ้น
มีไหมคะ
มีดันความเป็นความดัน ดันทุลัง สี่ร้อยสามสิบเมตรเองนิดเดียว เหนื่อยเหรอมาอยู่ประจวบเดินขึ้นเขาอยู่พี่ตุ้ย อยู่บนภูเขา ใช่
แล้วเซ็ตผมร้านไหนล่ะ
ผมร้านไหนเนี่ย อันนี้ ยังไม่ถึงเสี้ยวเลยอะ เข้าใจแล้วคำว่าจะขาดใจเป็นยังไง
หัวใจเต้นแบบว่า อยากให้ฟังเสียงมากอะ
หาทำเนาะ
สี่ร้อยสามสิบเมตรตอนนี้เดินมาได้สามสิบเมตร เหลือ
อีกเหลืออีกสี่ร้อย
เหลือสี่ร้อย
เออนี่สามสิบเมตรเองเหรอหน้ากูไปแล้ว
จะชวนไปไหนอีกนะ
ถ้ำนาคาแต่คิดว่า กูตายค่ะตรงนี้ก่อนน่าจะไม่ได้ไป ตอนนี้เราก็เหลือระยะเวลาเอ่อระยะทางอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะก็เดินไปนั่งไปนะคะสำหรับใครที่แบบเดินไม่ไหว อ่ะโอเคตอนนี้นะคะเราก็อยู่ปากถ้ำแล้วอันนี้ก็เจอแล้วทางเข้าถ้ำนะคะ โอ้ยใช้เวลาไม่นานนะทุกคนแล้วก็พอมาถึงปากถ้ำอ่ะก็จะได้แบบบรรยากาศที่เย็นมากแล้วนี่ก็ทางลงพอประมาณนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ปากทางเข้าถ้ำนะคะมันก็จะแบบ บรรยากาศจะเย็นๆนิดนึง อันนี้บันไดลงค่ะทุกคน นี่ค่ะอันนี้คือน้ำตกแห้งนะคะ หน้าตาเขาก็จะลักษณะเหมือนน้ำตกแต่ว่ามันไม่มีน้ำ อ่ะโอเคทุกคนไปกันต่ออันนี้น่าจะใกล้ถึงแล้วทางลงถ้ำอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ โถงถ้ำนี้นะคะ สวยมากค่ะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าสะพานธรรมชาตินะคะที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้อ่ะเขามีชื่อของเขาอยู่สะพานธรรมชาติแต่ไม่น่าจะขึ้นไปข้ามได้นะคะ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อ เรามาถึงตอนนี้เวลา บ่ายสอง เหมือนเขาจะกลับกันหมดแล้วไม่รู้ว่าอุทยาน น่าจะปิดตอนบ่ายสามนะคะเห็นใน Google Map นี้ก็จะมืดหน่อยให้ระวังหน่อยนะ โอเค ไพรเวทมากเลยทุกคนตอนนี้ไม่มีใครเลยนะมีเก๋คนเดียวเลยอ่ะ มืดตื้อเลยค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะจุดหมายปลายทางของเรานะคะก็เป็นพระที่นั่งขององค์สมเด็จพ่อรอห้าซึ่งพอเข้ามาถึงแล้วจะบอกว่ามันแบบว้าวมากจากที่แบบเดินมาเราเหนื่อยกันมากนะนั่งเอยพักเอยมาตลอดทางแต่พอมาถึงปุ๊บก็เออรู้สึกหายเหนื่อยจริงบรรยากาศในถ้ำนะคะมันก็จะเป็นเหมือนความสงบแล้วก็มีความแบบความเย็นของถ้ำอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็โถงของถ้ำคือแบบใหญ่มากใหญ่จริงแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็มันก็จะถ้าเรามาช่วงเวลาสิบโมงถึงเที่ยงอ่ะเขาบอกว่าแสงของพระอาทิตย์อ่ะก็คือจะตกส่องลงตรงพระที่นั่งแบบตรงๆเลยซึ่งคาดว่าเวลานั้นอ่ะก็คือจะสวยกว่าตอนที่เก๋มาถึงเยอะเพราะว่าเก๋มาถึงตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะในส่วนของตรงที่เราเห็นที่เป็นรูปเหมือนคล้ายๆลายอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่บนถ้ำเนี้ยเขาจะเป็นรอยจารึกลายพระหัตถ์นะคะของ ของหลายๆพระองค์ที่เข้ามาก็จะมีของรัชกาลที่ห้านะคะที่จะอยู่ด้านขวาแล้วก็ของรัชกาลที่เจ็ดนะคะจะอยู่ด้านซ้ายแล้วก็มีของรัชกาลที่เก้าด้วยที่เคยเข้ามาเยือนถึงถ้ำพญานครได้ถึงสองครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อัฐิหลวงพ่อเงินเหรอ นี่อันนี้ก็คือวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรบ้านเกิดเก๋เองนะคะ
ก็คือถ้ำพญานครนะคะ ที่ใครหลาย ๆ คนควรจะมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งจะบอกได้เลยว่า คุณมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พอมาถึงแล้วอย่างที่เก๋บอกหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลงเขาก่อนนะคะ อีกยาวไกลเลย มาแล้วฟิตร่างกายให้ดีก่อนขึ้นมานะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนกลับจะมาสรุปค่าใช้จ่ายของทริปนี้กันนะคะ ค่าน้ำมันไปกลับนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาท แล้วก็ค่ารถเข้าหนึ่งคัน ยี่สิบ บาท ค่าเข้าอุทยานละกันคนละ สี่สิบ บาท ทั้งหมดสามคนรวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เฮ้ย แค่นิดเดียวเองนี่
ค่าเรือคิดยัง
อ๋อลืมมีค่าเรืออีกนะคะ อีก สองร้อย บาทนะคะเอาเรือคืออันนี้เกดนั่งขากลับแค่ขาเดียวนะ แต่ขาไปนี่คือเดินนะเบ็ดเสร็จแล้วทริปนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาท แต่ว่ายังไม่ได้รวมอาหารการกินเนาะอันนี้ก็คือแล้วแต่ความแล้วแต่อัธยาศัยเลยหารสามแล้วตกคนละ สี่ร้อยสิบสาม บาท คุ้มไหมกับความเหนื่อยวันนี้
ผมข้างในโคตรสวย
คุ้มนะ อืมอยากให้ทุกคนลองมาดูนะ เพราะว่าอย่างที่เก๋บอกอะแบบว่าบางทีเราคิดอะไรไม่ออกนะคะ มาที่เนี่ยคิดออกแน่นอนเลย คิดว่าอะไรนะสว
อยู่บ้านดีกว่า
ยเออสวยสวยสวยจริงค่ะป้ากลับกรุงเทพกันตอนนี้เป็นเวลา สิบสาม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะสามชั่วโมงถึงกรุงเทพลุยไปต่อ บ๊ายบาย